สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็ กระเป๋า เหมือนเดิมค่ะ ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ความฝันเริ่มจะเป็นจริงแล้ว เราก็ทำ แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วมันก็จะเป็น ทรงกระเป๋าที่เราต้องการเลย ทำไปคุยไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยรีบ ทำตามใจตัวเองเลยค่ะ นี่ก็จับนะคะ อันนี้ก็คือให้อาจารย์เขาสาธิตให้ดู ว่ามันจะพันยังไง ไปยังไง แล้วพอเสร็จปุ๊บเราจับได้ ว่าไปทางไหนเราก็ ทำของเราต่อไปเรื่อยๆค่ะ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะคะ